เขาเรียกว่า after sun นะคะ เอามาใช้หลังจากเราใช้ตัวนั้นนะคะ แล้วก็ ตัวนี้หลังจากใช้ตัวนี้ถ้าเกิดแดดไหม้นะคะ ตากแดดแล้วไหม้ร้อนแสบนะคะ ใช้เจลนะคะ เจลจะดีที่สุดเลยนะคะ เจลใช้ควบคู่กันก็ได้นะคะ หลังจากออกแดดนะคะ ตัวนั้นก็โปะให้เป็นเหมือนมาร์กไปเลยนะคะ แล้วก็จะทำให้ผิวพรรณเรา ไม่ลอกล่อนโดยที่ไม่ได้ใช้ ครีมกันแดดนะคะ อยากให้ทุกคนได้เห็นว่านี่คือสิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เพราะคนอยู่ทะเล เราไม่ต้องการให้ผิวเราถูกแดดไหม้นะคะ เราไม่ต้องการให้มันเป็นเมลานินที่ใบหน้าดำเป็นจุดนะคะ ถ้ามันดำสนิท แบบสีน้ำตาลทั่วๆตัวก็เหมือนกับเราทำ protection ให้มันเป็นสีแทนนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการให้มันเป็นสีแทนเราก็ทำให้มันเป็นสีขาวได้แบบนี้เหมือนกันนะคะ ใบหน้าจะได้ขาว เพราะว่าเราเป็นคนเอเชียนะคะ มันก็จะผิวพรรณบูสต์ขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองทดลองใช้นะคะ ตัวนี้นะคะ สองอย่างนี้นะคะ เอามาให้ดูเนาะ แล้วเราจะเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ วันนี้นำนีเวียมารีวิวอีกแล้วนะคะ นีเวีย ที่ถืออยู่2อย่างนี้นะคะ ตัวนี้ ลดความมันนะคะ คนใดที่มีหน้าใบหน้ามัน ต้องใช้สีเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็อันนี้ ปรับ สำหรับให้ดูขาวออร่าทันทีนะคะ ตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จึงเป็นสีที่จางหน่อยนึงนะคะ อันนี้ก็จะมีสีที่เป็น ทำให้บูทเป็นสีชมพูเนาะ อยากให้ทุกคน มาดูว่าพิสูจน์การพิสูจน์ของเซรั่มป้องกันแดดแสงแดดเนี่ยนะคะ สูตรเมคอัพเม็ดฟรีกับเม็ดฟรี สองตัวนี้นะคะ มีอีกเยอะนะคะ ที่วิวัฒนาการยุคใหม่ อันนี้เอามารีวิวนะคะ นีเวียไม่ได้ให้ค่าโฆษณาอะไรเรานะคะ เราเป็นผู้ใช้นะคะ เป็นผู้บริโภคนะ สองตัวนี้นะคะ ลองดูนะคะ แล้วจะทำให้ดูนะคะ ว่าไอ้ตัวนี้ก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นสีอะไรออกมาเนาะ ก็จะให้ทุกคนเห็นว่า นะคะ เดี๋ยวเราจะ ออกแดดนะคะ บูตกันเลยนะคะ จะเป็นสีออกขาวๆใสๆนะคะ แต่ถ้าพอก่อนที่เราจะออกแดดใส่ตัวนี้ลงไปนะคะ พอสักพักเดียวไม่ถึง10 นาทีก็จะ ไม่เป็นสีขาวจะเข้ากับสีเนื้อนะคะ ไม่ได้ขาววอกโพลนอะไรประมาณนั้นนะคะ ทุกคน กันแดดที่สำหรับทาหน้าเนี่ย เขาปรับมาแล้วอย่างดีนะคะกันแดด ทาผิวก็จะเฉพาะผิวกายก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะกันแดดเฉพาะผิวกาย วันนี้เอาเฉพาะใบหน้ามานั่งคุยกันก่อนเนาะปรับ แสงได้50นะคะ50 SFP 50บวกตั้ง3ครั้งนะคะ แล้วก็บวก PA อีก3ครั้ง ต้นเป็นต้นมานะคะดูตามนี้เลยนะคะ50บวกแล้วก็ PA แล้วก็บวกอีก3ครั้งนะคะ คิดดูว่าจะทำให้ใบหน้าของเรานั้นปกป้องแสงแดดได้อย่างไรนะคะแล้วก็มาดูเมคอัพตัวนี้นะคะ กันแดดเหมือนกันนะคะ เราใช้ครั้งเดียวในหนึ่งนะคะแต่ว่าวันนี้เอามาเปรียบเทียบให้ทุกคนดูนะคะ ว่า กันแดดตัวนี้จะออกมาเป็นสีอะไรนะคะเห็นไหมคะ สีจะแตกต่างออกไปนะคะจะเป็นสี เหมือนกับออกเป็นบูทชมพูนะคะ เราก็เอามาปะอีกนิดนึงนะคะตัวนี้นะ เอามาพูดเพื่อให้ทุกคนสนใจว่า ของที่เป็นใช้กับใบหน้าเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ใช้กับกายเรื่อง ผิวกายเป็นยังไงนะคะแต่ว่าอันนี้เขาก็จำแนกว่าอันนี้คือเฉพาะใบหน้านะคะทุกคนแต่เราเอามาใช้กับผิวกายด้วยนะคะมันก็ทำให้ มันจะออกขาวกระจ่างใสทันทีเห็นไหมคะออกเลื่อมๆมาแล้วนะคะตรงไหนที่เราไม่ค่อยทามันก็จะไม่เป็นแบบนี้ก็จะเป็นตัวฟิล์มนะคะ ฟิล์มเหมือนกับตัวที่เขาเรียกว่ากันแดดเลยนะคะ ก็ พยายามนะคะ เราต้อง ใช้ความปกป้องผิวพรรณที่ใบหน้าเรานะคะก็จะมีตั้ง30มิลลินะคะเยอะอยู่นะคะ ถ้าเราไม่ซื้ออย่างซองใช้ แบบหลอดเลยนะคะปลอดภัยแล้วก็พกพาสะดวกเหมือนกันกับซองนะคะ ใช้ทุกครั้งนะคะที่เราต้องการใช้นะคะแต่อันเนี้ยตัวเนี้ยปกป้องได้12ชั่วโมงนะคะหรือ8ชั่วโมงนะคะ ก็มีตัว ปกป้องในนี้ เป็นเขาบอกว่า WUV เลยนะคะ protection เลยเนาะ ไอตัวนี้สูตร พิสูจน์แล้วว่ากระจ่างใสทันทีนะคะอันนี้เหมาะสำหรับคนสีฟ้านี่เหมาะสำหรับคนที่เป็นคนใบหน้าเป็นผิวมันนะคะ คนผิวมันก็ใช้ได้เนาะ ก็อยากให้ทุกคนเห็นว่าเห็นไหมคะตัวนี้เราไม่ได้โฆษณาให้เขานะคะ เราเป็นผู้บริโภคเนาะแล้วเราก็ใช้ครีมกันแดดอยู่แล้ว ครีมกันแดด เมคอัพอะไรก็ได้นะคะที่ ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้ก็ได้นะคะ อันนี้พูดกันในแนวของคนใช้เนาะ ผู้บริโภคเราสามารถใช้ได้หลายอย่างนะ พอเหงื่อออกปุ๊บเราก็ตบๆนะคะ ทุกคน พอเหงื่อออกก็ตบๆๆมันก็จะซึมเข้าไปในผิวทันทีเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า เมคอัพที่เราใช้มาเนี่ยมันเป็นยังไงมั่งนะคะ ตัวนี้นะคะ สำหรับ ใช้กับผิวของคนที่ จะออกแดดนะคะ หรือออกแดดทั้งวันไปเล่นกีฬาหรืออะไรนี่ก็พกไปด้วยเลยนะคะ เหงื่อออกเราก็ใช้ผ้าเช็ดเหงื่อให้แห้งหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ทาครีมตามลงไปนะคะ ทาได้ทุกอย่างนะคะ ถ้าเราไม่มีตัวนี้ เราก็ใช้อีกตัวที่เป็นแบบหลอดก็ได้นะคะ มีหลอดสำหรับPA 30-50 นะคะ ใช้แบบนั้นก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะเราอยู่กับทะเลเนาะ แล้วก็ลมทะเล แล้วก็ แสงแดดร้อน แรงนะคะ มันก็เลยทำให้ ผิวพรรณเราดูหยาบกร้านไวจากแสงแดดนะคะ ถ้าเราทำให้ผิวหยาบกร้านจากแสงแดดไวเกินไป มันก็ทำให้เราเนี่ย มีผิวพรรณที่ยับย่นได้ง่ายนะคะ ถูกแสง UV เผาไหม้นะคะ ปกป้องตัวนี้นะคะทำให้ได้ทุกวันนะคะ วันหนึ่งทำกี่ครั้งก็ได้นะคะ แต่ถ้าท่านรู้สึกว่าถ้าใช้ ไม่อยากใช้ตรงรอบๆดวงตาก็เช็ดออกเลยนะคะ เช็ดออกไปเลยได้นะคะ เพราะว่าถ้ามันมีเหงื่อไหลเข้าตาอาจจะมีอาการแสบแบบที่ตาด้วยนะคะ เราก็ดูว่า มันเหมาะตรงไหนเราก็ใช้ตามนั้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ แห้งแล้วนะ นี่กันแดดนะคะ ถ้าเราไม่อยากจะใช้ แป้งปกปิดเราก็ เขียนคิ้ว ทาปากออกบ้านได้เลยนะคะ แต่ถ้าจะใช้กับแป้งก็ใช้ได้นะคะทุกคน เพราะว่า เราได้ ใส่มันลงไปแล้วที่ใบหน้าของเรานะคะ ตรงนี้เนาะ ใส่ไปทุกอย่างแล้วเรียบร้อยปกป้องเรียบร้อยมี ถ้ามันมีเหงื่อออกมาแล้วก็ตบๆซะหน่อยนะคะ ตบให้ ครีม กระจายตัว แล้วก็ซึมลึกเข้าไปอยู่ในผิวหนังนะคะ เขาก็จะอยู่ที่ชั้น เขาจะเป็นเกราะป้องกันเหมือนกับ เคลือบแก้วไว้อย่างดีเลยนะคะ ทำให้ใบหน้าเห็นไหมคะ มันก็ดูไม่ได้น่ารำคาญนะคะ เพราะว่าไม่ได้เยิ้มไม่ได้เฉ่มอะไรเลยนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ติดอะไรออกมาเลยนะคะ ก็จะเป็นทำให้สองตัวเนี้ย แล้วแต่พิจารณานะคะ ลองใช้ตามดูก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็น สิ่งที่เราใช้ได้ทั้งหญิงและชายนะคะ อันนี้นะ แล้วอยากให้ใบหน้าของเราดูโอเคนะคะ ท่านชาย ก็ใช้ได้นะคะ ใช้ให้ถูกใช้ให้เป็นแล้วก็จะทำให้เราใบหน้าเราดูดีนะคะเป็นคนดูดีมีราศีอยู่ตลอดเวลานะคะ ถ้าเราใช้ถูกใช้เป็นเนาะเพราะว่ามันเป็นเพียง อีกส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเรานะคะเพราะว่าแสงแดดก็ทำลายอนุมูลอิสระนะคะถ้าเราจะปกป้องอนุมูลอิสระเรากินอาหารกินวิตามินกินแร่ธาตุที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็อาหารครบหมู่ ก็จะช่วยให้ร่างกายเรายืดหยุ่นฟื้นฟูได้ไวจากการ ที่เรามีการแพ้แดดหรืออะไรนะคะถ้าเราแพ้แดดนะคะหรือแพ้เครื่องสำอางอะไรก็ช่างนะคะเจลว่านหางจระเข้นะคะหรือว่าแดดไหม้ที่ผิวกายผิวหน้าใช้เจลปุๆบ่อยๆหลังจาก